บัดนี้วันที่ สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ข้าพเจ้านาย Thanat J เพตรา ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทสวดที่หนึ่ง ชุมนุมเทวดา สมันตาจักวะกวาเลสุอาตลาขาชันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิลาชัสสะสุนันตุสักโขมกะขะทังสักเขกะเมจรูเปสิลิเส ขลตาเตจันตลิเควิมาเนทีเประเทศ จะขาเมตาลุวนาคาหเนเคหวาทุมหิเขเตภุมมา จายันตุเทวาชลทลาวิสเมยาคทันทัพพนาคาเตทันตาสันจิเกยังมุนิวะ ละวะจานังสาทวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมพทันตาธัมมัสสวนกาโลอายัมพทันตาธัมมัสสวน กาโลอายัมพทันตา บทสวดที่สองนมัสการพระพุทธเจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดที่สาม ไตรสรณคม พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ บทสวดที่สี่สัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังโพโธเมสรณังวรังเอเตนะสาจวาเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวาเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวาเชนะโหติเมโห โสติเมโหตุสัพพทา บทสวดที่ห้า มหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมัยยังภควาสาแกสุวิหา ละเตกเปลาวาทุสมิงมหาวันเนมหาตาเภกุสังแคนาสาทิงปัญจมาเตหิภิกกุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิสัทธาสหิจโรกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปาติตาหวนเตภควันตังทาสนายาภิกขุสังขันจาอัตโคจตุนังสุทธาวะ วาสกายิกานังเทวานังเอตเอตถาโหสิอยังขอภควาสักเกสุวิหะละเตกเปลวาทุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเขนะสัทเทงปัญจมาเตเหภิกขุสเตหิสาเพเหวะอรหันเตเหทัสเหจโลกธาตุเหเทวตาเยปุเยนะสันนิปาติตาหนเตภควันตัง ทัสนายาภิกขุสังขันจายันอุนามายัมเปีย เยนะภควาเต นุปาสัง กะเมยามาอุปาสังกะเมตวาภควโตสันติเกปัจเจ กะขาถาภาเสยยามาเตอัตโคตา เทวตา เสยยถาปินามะภลวาปุริโสสัมมาชิตังวาภาหังปัสสาเลยยะปัสสาลิตังวาภาหังสัมเยนเฉยยะเอวเมวะโสทาวาเสสุเวสุเทเวสุอันตลาหิตาภควโตปุระโตปาตุลาหังสว อัฏฐโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอาทังสุเอ กมันตังทิตาขอเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิอมหาสมโยปวนาสมิง เทวกายาสมาคตาอาคัมตัมมหาอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะปะอปลาชิตสังขันเตอัฏฐขออปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีตัตตลาภิกขภิกขโวสมถาหทังโสเจตังอัตโน อุชุกมาสกังสุสา สารถีวะเนตานิคาเอตวาอินอินทลิยานิคลักขันติปานทิตาติอัฏฐโคอปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาติเจตวาขีลังเชตวาปลีคังอินทขีลังโอหาจมาเมจาเตจลานติโท สุธาวิมลาจักขุมตาสุทานตาสุโสนาคาติอัฏฐโคอปลาเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาทังอภาสิเยแกจิโพธังสรนังคตาเสนเตขมิสันติปาปายาผัวมิงปหายมโนสังเทหังเทวกายังปริโปเลสตันติติอัฏฐโคภควาภิกขุอามานเตสิเย หุยเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนาน ยภิกขุสังขันจัตเยปิเตภิกขเวเอเหสุงอติตมาทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเอตัมปิภควันตานังเอตปาลมาเยวเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยภาปิไมหังเอตละหิเยปิเต ภิกขเวภเวสันเตนักอนาคทะคตามาทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมเปียภควันตานังเอตปะระมาเยวเทวตาสันนิปติตาปวิสันเตเฉยเสยยถาเปไมหังเอตละเฮอาจิเกสเมภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตากิตเยสเมภิกขเวเทวกายานังนามานิเทติสาสเมภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทสาธุกังมนา สิกาโลทัพาติสาสเมติเทวกายานังนามานิตังสุสุนาทสาธุกังมนาสิกาโลธาภาสิสามิติสาเมติเอวัม พันแต่ติตุโขเตภิกขุภควโตปาจาโสสุงภควาเอตภคะ ภะเอตทว จะสีโลจะมโนกัสสมามิยาถภูมิมาตถาสิตาเยสิตา คิริคาพลังปะเหตาตาสมาหิตาโพโทหิสีหาวสันเลนะโล มหังสาภิสัมพุโนโอทาตัมมานาสาโสธาวิปัสสนามนาวิลาภิญโยปัญจะสเตยตวาวะเนกาปิลวาทเวตโตอามันตเยสัทธาสาวเกสาสเนละเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาทภิกขวเตจะอาตัปปมากาลุงสุตวาพุทธาสาสาสนัง เตสามปาตุลโหยานังอมโนสานาถาสนังอาเปเคสตมาทาคุงสหสังอาทาสาตลิงสตังเอเคสหัสสานังอมโนสานาถา ทะนามาทสุงอาเปเกนันตามาทาคุงจิสาสาภาพุตาอาหุงตันจะสาพังอภิญญายาววะเขียตวานาจากกุมาตโตอามันตเยสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตายิสเมคิลาหิอนุตปุพาสยาตสหัสสาวคักตยาคาภุมมากปิลาวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยะสาสิโนโมทะมานา อภิกามุงภิกขุนังสมติงวนัง ชะสหัสสาเหมวตายาขานานาตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสาสิโน โมทะมานาอาภิกามุงภิกขุนังสมติงวนังสาตาคิไลคิลาติสหัสสายาขานานาตวันนิโนอินทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสาสิโนโมทะมานาอาภิกามุงภิกขุนังสมติงวนังเอเจเตโส ละสาสหัสสายาขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติ มันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอาภิกามุงภิกขุนังสมติงวนังเวสามิตาปัญจสตายาขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอาภิกามุงภิกขุนังสมาติงวนังกุมพิโลราชคะราชคะหิโกเวปุลลาสานิเวสนังผินโยนังสตาสหาสังยาขานังปยิลุปาสเตกุมพิโลราชาคะหิโกโสปาคะสมิติงวนังปุริมันจาทิสังราชาทัตตลาโถปสาสเตทันทภานังอเทียปเตมหา ราชายสาสิโสปุตตาเปตาสะพะหโวอินทนามามหาพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะ วันโตยสาสิโนโมทะมานาอภิกามุง ภิกขูนังสมาติงวานังทักขินันจาทิสังราชาวิลุนโหตปาสาสเตกุมพันธานังอาเทียปเตมหาราชายสาสิโสปุตตาเปตัส สะพะหะโวอินทนามามหาพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอาภิกามุงภิกขุนังสมติงวนังปัจฉิมันจะทิสังราชาวิปูวิรูปักโขปสาสเตนาคานังอาทิปาเตมหาราชายสาสิโสโปตาเปตาสะพะหโวอินทะ นามามหาพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสาสิโน โมทะมานาอาภิกามุงภิกขุนังสมติงวานังอุตตลัญจทิสังราชากุเวโรตปสาสเต ยักขานังอาเทปติมหาราชายสาสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหาพลาอินอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสาติโน โมทะมานาอาภิกามุงภิกขุนังสมติงวานังปุริมาทิสังทตะทลาโททักขิเนนะวิลุนหโกปัจฉิเมนะวิรูปะโคกุเวโรอุตลังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตา จตุโลทิสาทันทัตทันละมานาอาทังสุวเน กาปิลวาทเวแต่สังมายาวิโนทาสาอาโควันจนิกาสถามายา กุเทนตัวเวเทนทุวิภูจวิภูโตสหาจันทโนกามาเสโตจะกินนุทันทุ อินนุคันทุนิคันทุจาปานาโทโอปมัญโย จะเท วัสสุโตจะมหมาตาเลจิตเสโน จะขัน ทัพพลนะโลราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโคเจวะติมพโลสุริยวัชสาเอเต จันเยจะ ราชาโนคันธภาสห ราชุภิโมทมานา อาภิกามุงภิกขูนังสมติงวนัง อาถาคูนาภสานาคาเวสาลาสหาตาชกากัมพลัสสตาลาอาคูปายาคาสหายาติเพ ยามุนาทตาทลาถาจะอาคูนาคายศาสสิโนเอลาวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนัง เยนาคลาเชสหสาหลันติทิภาทิชาปาคิวิโสทจาโกเวหายสาเตวนามาชปาตาจิตลาสุปานาอิเตเตสนามังอภายันตถานาคลาชานามาสิสุปันนโตเขมะมะกาสิโพธหันสันหาหิวาจาหิสุ อุปาวหายันตานาคาสุปานาสลนามังกังสุโพธังชิตาวชิลาหาเทนาสมุทังอสุลาติตาภ หาตโลวาสวาเสเตอิทิมันตยสาสิโนกาลมกันชามหาพิสมาอสุลาธานเวคสาเวปาจิเตสุจิติจะปา หาลาโทนะโมจิสหาสตันจาภลิปุตานังสาเพเวโรจมาจนามกาสันในหิตวาภลิงเสนังลาหุพัทธมุปาขมุงสมาโยธานิพาทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโป จะเทวาปทเวจะเตโชวายโยตถาขมุงวาลุนาวารุณาเทวาโสโมจยาสสาสหาเมตตากรุณากายิกาโกเทวายสาสิโนทเสเตทัสถากายาสาเพนนาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสาสิโนโมทะมานาอาภิกามุง ภิกขูนังสมติงวนังเวนทุจาเทวาสหเรจะอาสามาจตุเวยมายะจันทัสโสปนิสาเทวาจันธรรมาโคปุลาคิตาสุริยาสุปนิสาเทวาสุริยามาโคปุลาคิตานาคันตานิปุลาคิตวาอาโคมันทวลามหกาวาสุนางวาสโวเสโถจะโกปาคาปุลินทาโถสเทเตทัสสะทัสถาคายาตะเพ นานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอาภิกกามุงภิกขุนังสมติงวนังอถาโคสหภูเทวาชลมาคิเลคิเสขาลิวาอลิทกาจาโลชาจาโอมมาปุปานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจาอาจุตาจาเนชกาสุเลยยาลุจิลาอาโคอาโควาสวาเนสิสิเวเนสิโนทเสเตทัสถาคายาสาเพนนาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสาสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมติงวนัง สมนามหาสมานา มนุสามโนโสตมาคิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกา อาถาคูอหลโยเทวาเยจโรหิตวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสาสิโนทเสเตทัสสถาคายาสัพเพนนาตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอาภิกามุงภิกขุนังสมติงวนัง สุกากรุมมหาอรุณาอาคูเวคณสาสหะโอทาตะขายหาปามอกะคาอาคูเทวาวิจักขณาสถามาตาหาลคชามิสกาจะยสาสิโนทัน ธนยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัตสเตทเสเตทัสถากายาสเพนนัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอาภิกามุงภิกขุนังสมติงวนังเขมิยาตุสิตายามากาถกาจะยสาสิโนตัพพิตกาลามาเสธาโชตินามา จะอายะอาสวานิมมานรติโนอาคูอาถาคูปรินิมมิตาทเสเตทัสถากายาสเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสาสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเถเต เทวนิกายาสัพเพนนาตวันนิโนนามันวเยนะอาคันชุงเยจันเย สถิสาสหะปโวทชาติปาขีลังโอคตินนมานาสว่างทาเขโมคตะลังนาคังจานทางวะอาเสตาติตังสุพรหมาปรมาตวจะโปตาอิทิมโตสหาสันนังกุมาโลติโสจะโสปาคสมิติงวนัง สหัสพลัมมโลกานังสมมหาพลัม มาพิเตทะเทอุปปันโนชุเตมันโตพิสมากายโยยสัสสิโส ทะเสเตทะเสทะเส ทะเสทะอิสลา อาคูปเจกวาสมันติโน เตสัจจะเตสัญจะมาจโตอาคาหาลิโตปริวาลิโต เตวจะตัพเพอภิกันเตสิเทเทเวสพลัมมะเก มาลเสนาอาภิกามิปัสสการหาสมันที่ยังเอทคานหาทาพันธทาลาเคนพันธมาทุโวสมันตาปริวาเลธมา โวปุมุนเจทาโกจินังเอเตตัทธมหาเสโนการหัด การหัดเสนัง อเปสเยปานินาตลมาหาจะสลัง กาตวานเพระวังอายาถาปโวสโกเมโคธนยันโตสเวชุโกต ตถาโสปจุทาวเตสังกุโธอาสตวอาสยังวเสตันจะสัพพังอภิญญายะววาคิตวานะจักขุมาตโต อามันตยิ ตัทธาสาวเกสาสเนละเตมาลัสเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตปะมะกะลุงสุตตวา พุทธัสสะสาสนังเวตลาเคหิปักกามุงเนสังโลมัมเปอินชยงสัพเพวิชิตสังขามาพยาติตสะยสาสิโนโมทันเตสหะภูเตหิสาสวกาเตชเนสุตาติ สุตาเตบทสวดที่สิบหกธรรมจักกัปปัต กัปปวัตนสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาอาลานสิยังวิหารติอิสิปเตปัต ปตเน มิขถาเยตาตละโขภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตติเทวเมภิกขเวอันตาปภาชิเตนะนะเสวิตาภายโยจายังกาเมสุกามโสขันกิลิ ลิกานุโยโคหินโนขามโมปุถุต ปทุชนิกรอนาลิโยอนาถาตันหิโตโยจายังอาทกิลามัทานุโยโคทุโขอนาลิโย อนาถทัน หิโตเอเตเตภิกเวอุโภอันเตอโนปะคัมมามาจิมาปเตปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักโคกรณียานะกรณีอุปาสลมะสมายะอภิญายาสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตตเตกตมาจาตกตมาจะสาภิกเวมาชิมาปเตปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักโคกรณียานะกรณีอุปาสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตตเตอายาเมวะอริโยอาทังคิโกมัคโกเสยยติทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอยังโข สาวิ ภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิตัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปาสมยะ